โอ้โหการวอร์มสะโพกดีเยี่ยมฮะ เช่ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับสู่รายการ Hidden Warrior รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกลุ่มของฮีโร่ที่ยืนอยู่เบื้องหลังฉากหนังแอคชั่นต่างๆนะครับเขาคือกลุ่มของ Stuntman และในวันนี้แน่นอนครับจะมีฉากแอคชั่นให้คุณผู้ชมนั้นได้ดูกันจะน่าติดตามขนาดไหนตามผมมาเลยครับ <laughs> เฮ้ยเอ้า โห
โอ้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือนะครับพี่โหน่งนะฮะ co-stunt จาก โอ เอ็น ซี และกลุ่ม stunt team จาก โอ เอ็น ซี ครับผม และวันนี้ฮะมีโจทย์มาให้พี่โหน่งเช่นเคยครับผม
วันนี้โจทย์อะไรครับ
สี่คูณหกร้อยยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่ครับผม
อ่า
อันนี้อาจจะยากไปตอนนี้นะฮะโจทย์ที่จะให้พี่นะครับไปดู วี ที อาร์ กันเลย เห็นโจทย์แล้วนะครับผม
ครับ
จากการที่เข้าฉากในฉากแอคชั่นแล้วก็ต้องมีความสำคัญคือ หัวใจของเราคือการ safety ครับพี่
ครับ
พวกกระจกพวกแก้วหรือพวกไม้เหล็กโลหะเหล่านี้ครับ
พูดง่ายๆคือของปลอมใช่ไหมครับของไว้ถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครนะครับของปลอมอย่างเช่นกระจกที่เอาเราเห็นสตันลอยชนกระจกบ้าง
ของปลอม ครับผม อย่างนี้ต้องทำมาจากอะไรฮะ
เมื่อก่อนเขาทำจากน้ำตาลแต่ทุกวันนี้เขามีนำเข้าน้ำยามาจากเมืองนอกเลยซึ่งจะแพงหน่อยใช่เฉพาะเลยครับ
เฉพาะเลย แล้วเวลาแตกเขาจะเป็นไงครับผม
เมื่อเสียงดังเละนะครับแต่มันจะไม่บาดคนมันจะไม่บาดมันจะแตกเหมือนคล้ายๆน้ำตาลแต่เมื่อก่อนเขาใช้น้ำตาลครับแต่ทุกวันนี้ก็มี
อืม เฉพาะเลย
เปลี่ยนไป
ครับ
ก็มีจานเจินก็ทำนะครับจานก็ดอกมาจากปูนปลาสเตอร์ผสมขี้เถ้าอะไรเงี้ย
ไม่ไม่บาด
โอ่งไหพวกผมสมัยก่อนเล่นก็มีโอ่งไหปลอมอะไรปลอมครับ
ร่อน
แม้กระทั่งโต๊ะปลอมของปลอมทั้งหลายที่ทำมาจากไม้บาซ่าบ้างไม้นุ่นบ้างอะไรแล้วก็
ครับ
ตู้อย่างเงี้ยเนี่ยถ่ายองค์บากต้มยำกุ้งจะเซตเป็นตู้ปลอม
ตู้นุ่น
stunt ใช่ stunt รอยชนพังอะไรพวกนี้ครับ
แต่ safety ฮะ
safety
แล้วก็มีโลหะแล้วฮะ
สิ่งสิ่งสิ่ง ก็มีดาบดาบส่วนมากเมื่อ
เรซิน
มันก็มีเรซินบ้างเป็นเป็นเหล็กที่เป็นเหล็กที่ไม่ไม่ไม่แข็งแรงมากทื่อๆหน่อยครับแต่ก็โดนหัวก็แตกอยู่
ทื่อหน่อย ครับ
แต่บางทีสมัยก่อนก็ทำจากไม้ไผ่แล้วก็เอาฟอยล์มาติดเอ่อติดทาสีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทาสี ให้เหมือนโลหะ
ใช่ครับเพราะเห็นไกลๆมาดูไม่รู้เรื่องนะครับใช่ไหมฮะ
อ๋อ วันนี้ช่วยได้เยอะนะฮะไม่งั้นแล้วก็ จะเสียชีวิตหลายท่านนะฮะไงเนี่ยแช่งเขาอีก
<laughs> ถ้า stunt นะครับก็มีอุบัติเหตุบ้างอย่างรถรถยนต์อ่ะเขาจะมีกระจกนะเวลาฉากชนอ่ะ stunt ก็มี stunt อย่างทีมผมผมไปถ่ายหนังมาเลยชื่อชัยเขาเล่นครั้งแรกเลยเขา
ตุ้ม
เขาบอกให้รถวิ่งเข้ามาชนเนี่ยเขาต้องเช็ดตรงกระโปรงรถแล้วก็กลิ้งออกไปด้วยความที่เขาแบบเห็นรถวิ่งเข้ามา
อ๋อ
เขาตกใจเขาเทขึ้นไปเลยอัดกระจกเต็มๆเลยปุ้มแตกก็
โอ้โห จริงๆมันต้องเลีย
มันต้องเฉลี่ยแล้วก็พลิกตัวมันจะใช่แต่สุดท้ายก็กระจกก็บาด
กระโปรงก่อนฮะ อือหือ
แต่ขนาดกระจกนั้นก็ติดฟิล์มแล้วนะแต่ฟิล์มนั้นเป็นฟิล์มที่กรอบแล้วนานแล้วเป็นรถที่นานแล้ว
อ๋อเสื่อมแล้วฮะไม่เหนียวพอ
เสื่อมแล้วครับ ไม่เหนียวพอเป็นแผลเลย
อือหือ
ก็ต้องระวังทุกอย่างก็ต้องมีของปลอมทั้งหมด
อันตราย
ครับอย่าไว้ใจของจริงเลย
อย่าไว้ใจของจริง
ครับผม
ครับผมอยากจะเห็นมีตัวอย่าง sample สักนิดนิดนึงไหมครับพี่
ครับวันนี้มีอย่างหนึ่งไว้เพื่อให้ดูนะครับเดี๋ยวมาให้ดูนะครับเอา
เดี๋ยวมาดูนะครับมีของฮะ
เอามาขวดเดียว ขวดเดียว
ที่จะให้เราดูนะครับของปลอมต่างๆนะครับ
นี่ครับอันนี้จะเป็นเหมือนกึ่งเหมือนขวดเบียร์ ซึ่งมันจะมีประโยชน์ในการที่จะ
อืม
safety
ครับ
ผมว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับถ้าฟาดหัวคุณต๊อก
เหมือนนะฮะ โอ้โห
โอ้โห เป็นไงล่ะครับเออ
ไม่รู้สึกอะไรเลยครับผม
ไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมครับแต่แต่ผมเออ
ครับ แสบเลยหน่อย หน่อยฮะ
เออโอเคไหมครับเออ
แค่นั้น safe safe ครับพี่
safe ใช่ไหมครับมันก็จะเป็นบางๆ
แล้วก็ แล้วพอเสร็จปุ๊บมีความเหมือนด้วยฮะ
นะครับแต่มัน
อย่างนี้นี่โดนสักสิบใบก็ไม่เป็นไรฮะ
นะครับแต่โดนซ้ำๆมัน
เดี๋ยวถ้าเป็นของจริงจะโอ้โหไม่ไหวนะฮะ
โอ้โหไม่ไหวครับ
นี่ให้ดูเศษนี่เหมือนมากเลยฮะ
นะครับเหมือนนะครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับผม
<laughs>
ราคาแล้วครับผม
อ๋อเมื่อกี้ไปแล้ว หนึ่งพัน บาทครับ
หนึ่งพันบาท
ครับหนึ่งพัน บาท
สมมุติว่าจะถ่ายทำถ่ายอะไรก็แล้วแต่ถ้าใช้แบบนี้เนี่ยเฉพาะตัวนี้อย่างเดียว
ครับ ครับ
ไม่ใช่รวมของสตันหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ
หนึ่งพันบาท
แพงครับอันนี้ก็ถือว่าแบบยังยังโอเคถ้าเป็นกระจกนะที่เป็นผมสั่งมาจากที่เขาทำมาจากน้ำยาเมืองนอก
ทำไมกลิ่นเหมือนน้ำผึ้งอะพี่
อันนี้ต้องไปถามคนทำนะครับ
อืม ที่สั่งมาจากเมืองนอก
อย่างกระจกที่ผมทำใช่บานหนึ่งแค่แค่บานกระจกนี่ประมาณแปดหมื่นบาทที่คน
นั่น สัก แค่ขนาดกว้างประมาณสักเมตรห้าสิบ
ใช่ครับ
แล้วก็
คุณ
ยาวเมตรห้าสิบกว้างห้าสิบเนี่ยแปดหมื่นกว่าบาทนะฮะโอ้โห
นะครับ ครับ มันแล้วแต่ว่าความที่แบบ safety มากก็ยิ่งแพงมากครับ
อย่างที่เขาบอกกันว่านี่แหละครับ production หนังแอคชั่นสูงเพราะว่าอุปกรณ์
ครับ
safety ก็แพงด้วย
ครับผม
อาวุธปลอมครับพี่
อาวุธปลอมเหรอครับอย่างปืนก็มีครับปืนก็มีอย่างปืนของเพื่อนผมครับโอลิเวอร์บิเวอร์นายบิเวอร์ปืนนี่ดีมากครับโอ้ยอย่ากินนะครับอย่ากินอย่ากิน
อืม อืม ไม่ดีฮะ
ไม่ดีครับไม่ดี
อืมนึกว่ามันหวานเป็นน้ำตาลครับผม
นะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับ มีคนบอกผมทีมงานบอกผมเป็นเป็นน้ำตาลครับผม
ไปล้างปากก่อนไหมครับมันเป็นเรซินผสมนะครับไปล้างปากก่อนครับไปล้างปากก่อนครับ นายบิเวอร์
อืม
ดีมากครับอยากให้กินนะ คือ นายบิวเกิลคือคิวบ้าครับ
อืม อืมนึกว่ามันหวานเป็นน้ำตาลครับผม
นะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ครับ
<laughs>
แล้วในเรื่องของของพวกอาวุธปืนนะครับผม
ปืนก็มีของปลอมครับอย่างเขาจะมีดัมมี่ก็เป็นพวกปืนยางฝรั่งเขาจะเป็นปืนยางครับเวลาเวลาล็อกกันเวลาฟาดหัวกันมันจะเป็นนุ่มมากไม่เจ็บมันเป็นบิดได้นุ่ม
อืม คล้ายๆกับตัว support
ครับแต่แต่เขา
จักรยานมอเตอร์ไซค์มอเตอร์คอร์สนะฮะ
ใช่แต่เขาจะทำมาเหมือนมากทั้งลายทั้งอะไรเหมือนมากก็เป๊ะเลยก็นุ่ม
เป๊ะเลย สมมุติเป็นโค้กก็เป็นโค้กเลย
ใช่ครับเป็น
เป็น six hour ก็เป็น six hour เลย
เป็นสีเสือเหมือนหมดเลยอย่างที่ขวดผมตีคุณต๊อกเมื่อกี้ต้องตีให้ถูกวิธีด้วยนะครับ
ฮะ ครับผม
ถ้าขวดส่วนมากตรงตูดขวดมันมันจะมีความหนาอยู่
อ๋อมันเป็นมุมของเขาสันเขา
ใช่ เหมือนถ้าเราใช้ขวดจริงเขาส่วนมากเราก็จะใช้มุมนั้นฟาดใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าตรงนั้นก็โดนไม่ได้มันก็จะเจ็บอีกประมาณนึงแต่ไม่เจ็บมากก็ต้องตีให้โดนกลางขวดนะครับ
ครับผม แต่ถ้าเป็นของจริงกลางกลางขวดก็เจ็บเหมือนกัน
กลางก็ก็ก็ ก็ไปเหมือนกันครับ
ครับผม
ครับผม
มีการที่บอกว่าต้องนำไปแช่เย็นด้วยฮะ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างขวดอย่างนี้มันมันอากาศมันร้อนใช่ไหมก็มีความเย็นเข้าไปมันก็จะความกรอบมาอย่างผมให้ดู
อืมมีความกรอบแล้วเมื่อกี้ตีผมไปนั่นยังไม่เย็นนะฮะ
ครับ ยังไม่เย็นครับ <laughs> ยังเหนียวเหนียวอยู่ครับ
อ๋อ ถึงว่าฮะแสบ
<laughs> คุณต้องอย่าอย่าฟาดผมคืนนะครับอ่า
<laughs> มันจะ ไม่พลาดพี่
อ่า
ฮะดูเลยว่าเขาเขามีความกรอบขึ้นต้องใช้ความเย็นช่วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มีการบ้านมาให้พี่โหน่งเช่นเคยนะฮะแล้วก็ โอ เอ็น ซี ทีมนะครับนั่นก็คือ เราจะทำฉากขึ้นมา
ครับ
เป็นซีนแอคชั่นขึ้นมานะฮะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะให้ซ้อมกันก่อนแล้วตอนซ้อมเนี่ย เราจะต้องใช้ของเนี้ยซ้อมจะหมดเงินเยอะไหมฮะ
ขวด โอ้หมดเยอะแน่ครับถ้าตอนซ้อม
ใบละพันบาทนะครับ
โอ้ถ้าเอาซ้อมเรามาฟาดกันเล่นอย่างนี้ก็โหคนนายทุนเจ๊งครับคงไล่เราออกจากกองไปแล้วครับเออก็คงต้องใช้
ครับผม พี่เป็นทีมที่สุดยอดช่วยในทุนประหยัดนะฮะ
ครับก็จะมีของช่วยก็คือเวลาซ้อมเราก็อย่างนี้เราก็
อ๋อ
แล้วว่าตีอ่ะตีกันอ่าลองเป็นอย่างนี้ตีคุณต๊อบคุณอ่าอย่างนี้ก่อน
ไม่เกรงใจพี่ตีไปแล้ว
<laughs> อย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าช่วยได้
อ๋อช่วยได้แล้วมันมีน้ำหนักได้ด้วย
มีน้ำหนักแล้วก็ถือให้ใกล้เคียงให้ถืออย่างนี้ฟาดกันมาเตะอันนี้ก็ปลิวไปหรือมันจะแตก
เดี๋ยวเบาเกินไป
ใช่ครับ
โอเคครับแล้วคราวนี้
ก็ใกล้เคียง
อดใจไม่ไหวฮะเดี๋ยวผมก็ต้องขอร่วมแจมนะฮะ ลองฝึกตีให้พี่สอนผมด้วยนะครับพี่
ได้ได้ครับ ขึ้นมาแล้วเราหยิบด้วยความส่วนมากเขาจะให้ผู้กำกับหยิบแล้วก็เขาให้ฟาดเลย
ง้างเพื่อลายสวย
ซึ่งฟาดไปตรงเนี้ยโอ้โห มีสิทธิ์ เส้นเลือดสมองตรงนี้เปราะบางมากเราตีส่วนมากผู้กำกับจะให้
ฮะ เพราะนี่เส้นเลือดใหญ่นะฮะ
ครับจะให้ตีตรงนี้ทีนี้การตีถ้าตีไปเต็มๆตรงนี้มันก็มันก็อันตรายอยู่เราต้องตีให้ตรง
ครับขมับ
ตรงนี้เป็นกระดูกที่แข็งแรงที่สุดตรงกระโหลกตรงนี้จะแข็งแรงที่สุดใช่ไหมครับตรงนี้
อืม จะมีสันแข็งแข็ง
ใช่ตรงนี้แต่ตรงนี้จะอ่อนที่สุดนะครับที่ส่วนมากที่คนล้มล้มอะไรตรงนี้จะเลือดข้างคือแถวข้างๆขมับนะครับ
ขมับ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรผมหยิบขวดแล้วผมปัดมือออกปุ๊บฟาดเลยโอ้โหอ่า นี่มาเสิร์ฟอาหารเดินมาเสิร์ฟอาหารปุ๊บ
นี่นี่
มีเหล้าเออนี่จิบกวนตีนอยู่เออกวนตีนมานี่ก็
เต้นเต้นเยอะ
เออเออ
เฮ้ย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 เต้นหรือว่าอยากสืบพันธุ์วะ ฮะ